思いだって願いだって叶えるから、どこにだって連れてくよ、デートをしよう。だからすぐ助け出すよ、この体が壊れたって君のもとへ。消えない雪の炎が。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution ก็สวัสดีปีใหม่ปี 2023 ด้วยนะครับ คลิปแรกของปีนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับครอบครัวของทาคามิยะ หลายคนอาจจะรู้บ้างแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับครอบครัวของทาคามิยะนั่นเอง และผมคงไม่เอาทฤษฎีที่ยังไม่มีการยืนยันจากนิยายมาอย่างแน่นอน เช่นที่มีคนคิดว่าจักรวาลของราชันจอมเวทเป็นจักรวาลเดียวกันกับ Date A Live เพียงเพราะการเจอกันของอิซึกะชิโดกับคุงะมุชิกิ และคำพูดทิ้งท้ายของนางเอกอย่างเซกะที่พูดเอาไว้ว่าโลกนี้เป็นโลกในมิติอื่น หรือโลกในอนาคตกันแน่นะ แค่คำพูดของไซกะก็ทำให้หลายคนตีความว่าเหตุการณ์ของไซกะเป็นเหตุการณ์ก่อน Date A Live หลายร้อยปี ซึ่งในเนื้อเรื่องนั้นก็ยังมีผู้ใช้เวทมนต์หลายคน ซึ่งอาจจะเป็นที่มาของเผ่าเมกัสผู้ใช้เวทมนต์ในเรื่อง Date A Live ก็เป็นได้ แถมไซกะกับเอเลนก็หน้าคล้ายๆกัน และยังได้รับฉายาว่าแม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดเหมือนกันอีก มันจะบังเอิญเกินไปไหมนะ ด้วยเหตุนั้นผมจะยังไม่หยิบทฤษฎีนี้มาก็แล้วกันนะครับผมจะเอาแค่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Date A Live ก็แล้วกันนะครับ เอาละมาเข้าเรื่อง Date A Live กันดีกว่า งั้นก็มาเริ่มจากสมาชิกคนแรกของครอบครัวกันก่อนเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่อยากจะนับคนนี้เท่าไหร่แล้วนะ ซึ่งคนนี้ก็คือเซอร์ไอแซคเลเพลัมเวสคอร์ดผู้เป็นพ่อของภูตบรรพกาล ผู้ให้กำเนิดมิโอะขึ้นมา ด้วยพิธีอาคมภูต จนเกิดอากาศสั่นไหวขนาดใหญ่ที่ยูราเซีย มิโอะเกิดขึ้นมาในวันที่ 25 ธันวาคม ถึงไอซ์จะไม่ใช่พ่อแท้ๆ และเป็นสายเลือดเดียวกันกับมิโอะก็ตาม แต่ก็สามารถนับเป็นคุณพ่อผู้ให้กำเนิดได้ คนต่อไปพ่อกับแม่ของชินจิที่ไม่มีการบอกชื่อและหน้าตาอะไรเลย เป็นตัวละครปริศนาที่ไม่มีแม้แต่จะกล่าวถึง พวกท่านทั้งสองคนเป็นพ่อแม่ของชินจิ และใช้นามสกุลทาคามิยะแล้วรู้เพียงเท่านั้น และต่อมาพวกท่านก็ให้กำเนิดลูกมา2คน นั่นก็คือคนพี่ทาคามิยะชินจิ และคนน้องทาคามิยะมานะ หลังจากเกิดอากาศสั่นไหวที่ยูราเซีย ชินจิก็ได้พบกับมิโอะและพากลับไปที่บ้าน สาวน้อยคนนี้ไม่มีแม้แต่ชื่อ และไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ชินจิเลยสอนทุกอย่างให้กับสาวน้อยคนนี้ และให้เธอเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นจนสามารถพูดได้ ชินจิได้ตั้งชื่อให้กับเธอว่ามิโอะและให้เธอเป็นหนึ่งในครอบครัวทาคามิยะ มิโอะเลยได้นามสกุลทาคามิยะ หลังจากนั้นชินจิก็เริ่มหลงรักมิโอะและวางแผนชวนเธอออกเดท โดยมีมานะน้องสาวของชินจิคอยสนับสนุนด้วยทำให้ทั้งคู่ได้ไปเดทกันอย่างราบรื่น และได้บอกรักกันใต้พระอาทิตย์อัสดง แต่หลังจากนั้นไม่นานมิโอะก็โดน DEM ไล่ล่า และทำให้ชินจิตาย เธอจึงได้กลืนกินวิญญาณของชินจิไป และตั้งท้องเด็กคนนี้ให้เกิดขึ้นมาใหม่ และได้มอบพลังในการผนึกภูตให้กับเด็กคนนี้อีกด้วยมิโอะได้แบ่งพลังของตนออกมาสร้างเป็นเซฟิล่า10 ชิ้น และชิ้นที่ 11 ได้ถูกกล่าวขึ้นมาในภาคเกม โดยลูกคนแรกของมิโอะได้เกิดขึ้นมาจากเซฟิล่าซามาเอลและกลายเป็นเซเลที่มีชื่อว่าเลนเป็นพี่สาวคนโตสุดของครอบครัวทาคามิยะ ต่อมามิโอะก็ได้คลอดลูกออกมา และได้นำไปให้เพื่อนสนิทของชินจิ และเพื่อนสนิทของมานะเลี้ยงดู ซึ่งเพื่อนสนิทของทั้งสองคนชื่อว่าอิซึกะทัตสึโอะและโฮมุระฮารุโกะทั้งสองคนได้รับลูกมิโอะมาเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรม และทั้งสองคนก็ได้คบกันและแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วด้วย พวกเขาได้ตั้งชื่อให้กับเด็กคนนี้ว่าอิซึกะชิโด ต่อมาลูกคนต่อไปของมิโอะก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากครีฟานาฮิมาซึ่งก็คือยาโทกามิเทนกะ มิโอะคิดจะกำจัดเด็กคนนี้เพราะเธอคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาอย่างผิดพลาด และอาจจะเป็นปัญหาขึ้นมาในอนาคตเหมือนกับเลนก็ได้ แต่ก็ไม่สามารถลงมือฆ่าเทนกะลงได้ จึงทำการผนึกเธอไว้ในโลกข้างเคียง และดัดแปลงผนึกครีฟ้าให้กลายเป็นเซฟิล่าซานดันฟอนในภายหลัง ตัวตนของเทนกะจึงถูกพลิกกลับด้านมาเป็นสาวน้อยไร้เดียงสาที่เป็นตัวตนใหม่ และกลายเป็นลูกสาวอีกคนของมิโอะก็คือยาโทกามิโทกะนั่นเอง ตัดมาทางด้านครอบครัวอิสกะกันบ้าง พวกท่านก็ได้ให้กำเนิดน้องสาวต่างสายเลือดของชิโดขึ้นมา นั่นก็คืออิซึกะโคโทริ และในเวลาต่อมาพลังวิญญาณของมิโอะก็ได้ให้กำเนิดเซเลตนใหม่อย่างไม่คาดคิดอย่างโซโนกามิรินเนะเป็นน้องสาวคนเล็ก และลินเนะก็ได้คบกับชิโด และได้ให้กำเนิดลูกที่เกิดขึ้นมาจากพลังวิญญาณของลินเนะกับชิโดขึ้นมา นั่นก็คือโซโนกามิริโอลูกสาวตัวน้อยสุดน่ารักนั่นเอง และสมาชิกคนสุดท้ายที่เกิดมาจากความอิจฉาของพลังภูตทั้ง 6 ตน นั่นก็คือมายุริ โดยตัวเธอนั้นไม่ได้เกิดมาจากพลังมิโอะโดยตรงขนาดนั้น แต่ทาง Official ก็นับเธอเป็นหนึ่งในครอบครัวของทาคามิยะ อาจจะเป็นเพราะว่าพลังวิญญาณของภูตทั้ง 6 ตนเดิมทีเป็นของมิโอะอยู่แล้ว การถือกำเนิดของมายุริก็เหมือนเกิดจากพลังของมิโอะเหมือนกัน ดังนั้นมายุริถือว่าเป็นพี่สาวของริโอะไปนั่นเอง ถ้าอยากเห็น moment ความเป็นพี่สาวน้องสาวแบบครอบครัวต้องไปดู Date A Live เลนดินโทเปียครับ เป็นภาคเกมของเลน เราจะได้เห็นมายุริ ริโอ รินเนะ และเลน แถมมารินะกับมาเรียด้วย ที่ดูเป็นครอบครัวเดียวกันมาก ถึงริโอจะเรียกเลนว่าป้าก็เถอะนะ จะไปไหนหรอ คุณป้า หา เรียกคุณป้าเลยเหรอ เลนเนะเลยรีบห้ามริโอทันที ริโอ ริโอ คุณเลนน่ะกระซิบใส่หูของริโอ ริโอก็เลยตอบไปว่า อ๋อ นั่นเป็นพี่สาวของคุณแม่งั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะ ขอโทษนะคะพี่เลน เลนก็เลยตอบกลับไปว่า มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอกนะ เมื่อเลนพูดจบก็เดินจากไป เดี๋ยวสิเลน ชิโดเรียกเลน แต่เธอก็หายตัวไปซะแล้ว ริโอก็เลยตอบกลับไปว่า เธอไปซะแล้ว ป้าเลน เอ้ย พี่เลน ก็เป็นฉากฮาๆที่ไม่เคยเห็นในภาคหลักมาก่อนนะครับ เพราะว่าในภาคหลักนั้นเราแทบจะไม่เห็นความเป็นครอบครัวเดียวกันสักเท่าไหร่ จะมีแค่เฉพาะภาคเกมเท่านั้นที่เราได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัวจริงๆ โดยเฉพาะมายุริที่เป็นน้องเล็กสุดเนี่ยดันมีความเป็นพี่สาวมากกว่าลินเนะกับโทกะซะอีกนะ และนี่ก็เป็นตารางแผนผังครอบครัวทั้งหมดของตระกูลทาคามิยะนั่นเองครับชอบคลิปแนวนี้กันบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับครอบครัวที่ดูเป็น key หลักของเรื่องและดูน่าสนใจในเรื่อง Date A Live คงจะมีแค่ทาคามิยะนี่แหละถ้ามันโยงไปถึงตระกูลในเรื่องท่านไซกะได้ผมว่าน่าจะต่อได้ยาวๆเลยนะเช่นหน้าของมุชิกิทำไมเหมือนชิโด้ขนาดนั้นน้องสาวของมุชิกิที่ชื่อว่าลูริทำไมมีสีผมน้ำเงินเหมือนกับคนในตระกูลทาคามิยะมีอะไรที่น่าสงสัยเต็มไปหมดเลยแต่มันก็ยังไม่มีการยืนยันจากอาจารย์ทาจิบานะผมเลยไม่เอาไปโยงกับเรื่องนั้นก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม